สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เพลงที่แบบสะเทือนอารมณ์มากๆเพลงหนึ่งเลยนะคะ ฉันก่อนเจอเธอของ Jeff Satur ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เพลงนี้เนี่ย เนื้อเพลงเขาเขียนได้ มันจึกมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ เราจะใช้เนื้อเพลงนี่แหละค่ะ เป็นเหมือนแผนที่นำทางเราเข้าไปสำรวจความรู้สึกข้างใน
ความรู้สึกที่มันซับซ้อนเนอะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การตามหาอะไรบางอย่าง
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาแกะกันดูว่า เพลงเนี้ยเขาพูดถึงแก่นเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการที่คนคนหนึ่งรู้สึกเหมือนสูญเสียตัวเองไปในความสัมพันธ์นะคะ
แล้วก็มีความต้องการอยากจะกลับไปเป็นตัวเองคนเดิมอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าเนื้อเพลงเขาพาเราไปทางไหนบ้าง
น่าสนใจครับ
เริ่มจากท่อนที่ดิฉันว่ามันชัดมากเลย คือท่อนที่ร้องว่า ลืมไปว่าฉันเป็นอย่างไร คนที่เคยเป็นคือใคร ฉันหายไปเมื่อไหร่
โอ้ ท่อนนี้คือ มันกระแทกความรู้สึกเลยนะ มันไม่ใช่แค่ลืมธรรมดา
ใช่ค่ะ มันมีความรู้สึกแบบว่างๆ เคว้งๆ เหมือนมองตัวเองในกระจกแล้ว เอ๊ะ นี่ใคร
ครับ เหมือนกับว่าตัวตนมันเบลอไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราเป็นใครกันแน่
ซึ่งเป็นความรู้สึกที่น่าจะเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ
ครับ แล้วเพลงก็ไม่ได้ปล่อยให้เราสงสัยนานนะ ว่าทำไมถึงเปลี่ยนไป เขาชี้ไปที่เธอเลย
อาใช่ค่ะ ท่อนพลเธอได้ทำทำให้ฉันยังเปลี่ยนไป การย้ำคำว่าทำนี่รู้สึกยังไงคะ
ผมว่ามันเน้นย้ำถึงแบบอิทธิพลที่มันแรงมากอะครับ การกระทำบางอย่างที่มันส่งผลกระทบจนทำให้ฉันคนเดิมมันค่อยๆจางหายไป
เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไม่รู้ตัวในตอนแรกๆหรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นแบบนั้นครับ คือมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่มองย้อนกลับไปแล้ว เอ้าเราไม่เหมือนเดิมแล้วนี่หว่าอะไรแบบนี้
พอรู้ตัวว่าเปลี่ยนไปปุ๊บความรู้สึกถัดมาที่เพลงสื่อออกมาแรงมากก็คือ ความโหยหาอดีตเนอะ
ใช่ครับ ชัดเจนมากตรงท่อน พาใจของฉันวนกลับไป เป็นฉันก่อนที่เราได้เจอกันไหม
อืมมันไม่ใช่แค่คิดถึงนะ มันมีความปรารถนาแบบลึกๆเลยอะค่ะ
ครับ แล้วก็ท่อนที่ร้องซ้ำๆว่าวอนให้ตัวฉันคืนมานี่มันเจ็บปวดนะ เหมือนอ้อนวอนขอสิ่งที่สำคัญมากๆคืน
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือความเป็นตัวตนนี้เอง
ถูกต้องครับ แล้วการมองย้อนกลับไปเนี่ย มันก็น่าสนใจอีกนะ คือมันไม่ใช่แค่ระลึกเฉย
อืม ยังไงคะ
ๆ มันมีการเปรียบเทียบแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นการมองอดีตให้มันดูสวยงามขึ้นด้วยซ้ำ
อ๋อ หมายถึงท่อนก่อนเจอเธอ ฉันเคยสวยงามสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ หรือท่อนเราก็คงยิ้มได้มากๆด้วย คือเหมือนปัจจุบันมันอาจจะเจ็บปวด หรือมันว่างเปล่ามาก
ก็เลยมองว่าอดีตมันดีกว่า สวยงามกว่า มีความสุขกว่า
ๆ ครับผม มันอาจจะเป็นกลไกอย่างหนึ่งก็ได้นะ ที่จะช่วยให้รับมือกับความรู้สึกสูญเสียในปัจจุบันได้ทำให้รู้สึกว่า เออ อย่างน้อยเราก็เคยดี เคยสวยงามมาก่อน
การมองแบบนั้นมันก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกอยากกลับไปเนาะคะ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่าฉันคนเดิมที่สวยงามในวันนั้นน่ะ มันเป็นภาพจริงทั้งหมด หรือเป็นภาพที่เราสร้างขึ้นมาปลอบใจตัวเองในตอนนี้
นั่นสิครับ ประเด็นนี้ลึกซึ้งไว้นะ เพราะมันสะท้อนความซับซ้อนเวลาที่เราพยายามจะฟื้นคืนตัวเองหลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะที่มาจากความสัมพันธ์
อืมแค่ยังไม่ได้ให้คำตอบเนาะคะ
ไม่ได้ให้ครับ แต่เขาถ่ายทอดการต่อสู้ข้างในใจออกมาได้ชัดเจนมาก การดิ้นรนระหว่างตัวตนใหม่ที่เหมือนถูกปั้นขึ้นมา กับภาพจำของตัวตนเดิมที่โหยหา
การวอนขอตัวเองคืนมาเนี่ยมันเหมือนเสียงร้องจากข้างในลึกๆเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าความเป็นตัวเองมันพังไปแล้ว
ใช่ครับ มันคือเสียงของความเปราะบางตรงนั้นแหละ
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดเลยตั้งแต่รู้ตัวว่าเปลี่ยนไป โทษว่าเป็นเพราะเธอ โหยหาอดีตแล้วก็มองว่าอดีตนั้นสวยงาม โห มันเห็นภาพการเดินทางข้างในที่ทั้งเจ็บแล้วก็อ่อนแอมากๆเลยค่ะ
ครับผม แก่นหลักๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย มันคือการสำรวจบาดแผลทางใจที่เกิดจากการสูญเสียความเป็นตัวเองในความสัมพันธ์นะผมว่า
แล้วก็กระบวนการที่มันซับซ้อนมาก ในการพยายามจะดึงตัวเองคนเดิมกลับมา
ใช่ มันไม่ใช่แค่เรื่องรักๆใคร่ๆอกหักธรรมดา แต่มันตั้งคำถามไปถึงคุณค่า ความหมายของตัวตนเราเลย เมื่อความรักมันเข้ามามีอิทธิพลมากๆ ครับ คิดเรื่องอะไรต่อครับ
ก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาความสัมพันธ์มันจบลง การตามหาตัวเองคนเดิมกลับมา สิ่งสำคัญมันคือการต้องกลับไปเป็นคนเดิมเป๊ะๆเลยหรือเปล่า
อ่า หรือว่ายังไงครับ
หรือจริงๆ แล้วมันคือการยอมรับว่าเราเปลี่ยนไปแล้ว และเรียนรู้ที่จะสร้างตัวตนใหม่ที่มันรวมเอาบทเรียนจากความสัมพันธ์นั้นเข้ามาด้วย
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ว่าเราควรจะลบอดีต หรือจะเรียนรู้จากมันเพื่อสร้างตัวตนใหม่
ใช่ค่ะ ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่ทิ้งไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดทบทวนกับใจตัวเองกันดูนะคะ